ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ วันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่สามเดือนกรกฎาคม ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ลูกของเราหลายคน มักเสียเวลาไปกับการตัดสินตนเอง และการตัดสินกันและกัน แต่เราเป็นผู้เดียวที่มีสิทธิพิพากษาตัดสิน และเรา ได้ไถ่เจ้าจากความผิดทั้งมวล ผ่านทางโลหิตของเราแล้ว เราได้สละชีวิตของเราเพื่อไถ่เจ้า ดังนั้นการที่ลูกๆของเราเอ่ยคำตัดสินกันและกัน หรือหมกมุ่นอยู่กับการเกลียดชังตนเอง จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราขุ่นเคืองอยู่เสมอ ลูกเอ๋ย หากเจ้าดำเนินชีวิตอย่างใกล้ชิดกับเรา และซึมซับพระคำของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะนำเจ้า และแก้ไขในสิ่งที่เจ้าจำต้องได้รับการแก้ไข เพราะฉะนั้นจึงไม่มีการลงโทษผู้ที่อยู่ในเรา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ลูกาบทที่หกข้อที่สามสิบเจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า อย่าวินิจฉัยโทษเขา และท่านทั้งหลายจะไม่ได้ถูกวินิจฉัยโทษ อย่ากล่าวโทษเขา และท่านทั้งหลายจะไม่ถูกกล่าวโทษ จงยกโทษให้เขา และเขาจะยกโทษให้ท่าน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สองทิโมธีบทที่สี่ข้อที่แปดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ต่อแต่นี้ไป มงกุฎแห่งความชอบธรรมก็จะเป็นของข้าพระเจ้า ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้พิพากษาอันชอบธรรม จะทรงประทานเป็นรางวัลแก่ข้าพระเจ้าในวันนั้น และมิใช่แก่ข้าพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้น แต่จะทรงประทานแก่คนทั้งปวงที่ยินดีในการเสด็จมาของพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ทิตัสบทที่สามข้อที่ห้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระองค์ได้ทรงช่วยเราให้รอด มิใช่ด้วยการกระทำที่ชอบธรรมของเราเอง แต่พระองค์ทรงพระกรุณาชำระ ให้เรามีใจบังเกิดใหม่ และทรงสร้างเราขึ้นมาใหม่ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน โรมบทที่แปดข้อที่หนึ่งได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ใจเรานั้น ไม่มีวันไปไหนโอ้ รักพระองค์ ติด ตรึงไว้ ไม่เปลี่ยนใจแน่นอน มีพระองค์เข้าใจเรานั้น ไม่มีวันไปไหน